เอา เว้ากับพี่น้องจักคราวนะอีหล่า
เข้าฮอดคอ ค่ะ น้องอ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหคค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะคะ แมงเข้าคออีหล่า อีหล่าเลยร้องเพลงแบบมีสะดุดแหน่เด้อจ้ะ แมงก็หลายหลาย
สอนแม่งสิลูกหรือว่าคันแข้ว คือกัดหลายบ่
กัดมาได้บ่สิกัดคืนอยู่จ้ะ
เอาล่ะ
ครับผม ดล ธนดล สวัสดีพี่น้องครับผม ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะครับผม ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม ขอฝากลูกฝากหลานจักคนสองคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องได้เลยครับผม ขอบคุณครับ
ครับ ฝากน้องดล ธนดล และก็น้องอ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหคครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องแฟนเพลงสู่ผู้สู่คนครับ พี่น้องที่อยู่หน้าเวที และก็พี่น้องที่กำลังเบิ่งไลฟ์สดต่างๆ อยู่ในขณะนี้พร้อมนะครับ เอาเป็นว่าเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับ ส่งเข้าสู่ช่วงคอนเสิร์ตช่วงต่อไปกันแล้วกัน เชิญครับ